นี่นะคะ เราก็ไม่ได้มามือเปล่า มีของมาฝากด้วย โอ้ยแต่สอนค่ะพี่น้องเบิ่งผักขี้เหล็กนะคะยอดงามงามทุกคนเรามาเก็บ อะไรคะนี่ จะไปแกงนะคะ งามค่ะนึกว่าอยู่เมืองไทยนะคะนี่ไปแม่กล้วยอหย่างว่าใหญ่แท้ดูนะคะ บรรยากาศเหมือนบ้านเราเลย ชุบเติร์กตัดกล้วย
ต้นกล้วยว่ามันอยู่บ้านไทยนั่นน่ะ
โลมาเสโลพวกฉันก็บ่รู้จักดิว่าเอากล้วยจังไดเขาต้องตัดต้นทิ้งแม่นบ่
เนียน
เราคิดว่าเอาจงไว้แล้วก็ให้มันออกใหม่
หาว่า
อีหลีเราบ่รู้จักเราแต่รู้จักหยังอ๋อ
สิลมดินี่ได้ปลูกเบิ่งจะเบิ่งออกจะว่าเฮียบัดยามสูบสูงนำกันหมดมีแต่เอาอั่นไปให้นายจ้าง
โอ้ ยังไงเลย
แบ่งนายจ้างเบิ่ง
ป๊อดผักแผ่วเพิ่นไหมป๊าดสวนโอ้ดูนะคะ
รู้มาเก็บเนี่ยเรา
ประทานเป็นหมาก
มันบ่เป็นดอกแมงแมงมันเจาะแมงอันแมงวันทอง
อ่าเอโคซิมกุกุริกุอู้เป็ดทำยังไงคะทำยังไงโรยมากะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กุกุ
อาเดโนช
กุกุกุ
มีจีก็เดีย
ไปแล้วมันยุงตอมติ
อาเดล อาเดล
קוסקוס,
หัวลาด
תמונה, בוא. אה.
ขอบคุณค่ะ โอ้ my god ย้ายที่ใหม่นะคะ อุ้ยใดๆคือมีเผือกด้วยนะคะ เผือกขาย ร้านนี้ร้านใหญ่มากมีซึ้งด้วยนะคะ ทุเรียนโลละสี่สิบห้า
They open
โอ้ my god
not good. If open this lot of
ว้าว
บางครั้งก็อยากได้กำลังใจจากคนสวยเช่นกัน
ข้าวเหนียวดำนะคะ นี่นะคะช็อปใหม่ ใดๆคือได้ของฝากเต็มรถเลยนะคะ ดูนะคะ ได้ข่ามาด้วย อือหือ อันนี้ต้นยอนะคะ โอ้ my god ทุกคนดู เขาเก็บให้พี่น้องเลย หลายคักเกรงใจมันคัก รอบหน้าดูนะคะ ทั้งหัวปงหัวปี นี่ผักขี้เหล็กแกงหน่อไม้นะคะป้า อันนี้ก็กล้วยนะคะ เราให้มาฉาบ สามหวีฉันจะฉาบยังไงหมดก่อน อืม นี่บักพริก อันนี้ก็ถั่วนะคะ ทั้งหมกพริก ทั้งถั่ว หัวปงหัวปีพี่น้อง โอ้ย หลายคัก ทุกคนดู เขาเอากล้วยให้ ฉันจะกินยังไงหมด นี่นะคะ แก้วมังกร โอ้ my god
You have.